สำหรับในเรื่องนี้นะคะ เรามาพูดถึงเรื่องของระดับเสียงหรือว่า pitch นั่นเองนะคะ ในทางทฤษฎีดนตรีนะคะ แล้วก็ในการเรียนรู้เนี่ย เรื่องของระดับเสียงเนี่ยมีความสำคัญนะคะ ทำให้เราสามารถต่อยอดในการอ่านโน้ต แล้วก็การฟังแล้วก็ร้องในเชิงของโสตประสาทหรือ ear training ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอ่านโน้ตสากลที่เป็นระดับเสียงให้แม่นยำนะคะ แล้วก็หมั่นฝึกฝน คราวนี้เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันในเรื่องของระบบการอ่านโน้ตก่อนนะคะ จริงๆแล้วระบบการอ่านโน้ตเนี่ยมีหลายแบบนะคะ แต่ที่นิยมใช้ก็คือจะมี ระบบของ letter system นะคะ หรือที่เราเรียกกัน C D F G A B C ที่เราใช้เรียกชื่อตัวอักษรภาษาอังกฤษแทนตัวโน้ตแทนระดับเสียงของโน้ตต่างๆ นั่นเองนะคะ เราจะเรียกว่า letter system อีกระบบหนึ่งก็คือ เป็นระบบของ solfa system นะคะ ก็คือเราจะร้องเป็นโดเรมีฟาซอนนะคะ อันนี้ จะใช้ในลักษณะของการร้องนะคะ การที่เราเปล่งเสียงออกมาร้องระดับเสียงของโน้ตสากลให้ได้อักขระ ที่ชัดเจนและออกเสียงได้แม่นยำนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ระบบ solfa system นะคะ ใช้ในการร้อง ส่วน letter system เนี่ยจะใช้เป็นลักษณะของการบันทึกโน้ต การบันทึกคอร์ด อย่างเช่นคอร์ด C major D minor หรือ E7 เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบการอ่านโน้ตที่นิยมใช้กันอยู่นะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะมาใช้ในการเรียนทฤษฎีทั้ง 2 ระบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องของตำแหน่งของโน้ตโดหรือโน้ต C นะคะ เราใช้อักษรตัว C อักษรภาษาอังกฤษตัว C นะคะ แทนโน้ตโดนะคะ ซึ่งโน้ตโดเนี่ยมีหลายช่วงเสียงนะคะ อย่างในภาพนะคะจะมีแป้นคีย์บอร์ดหรือแป้นของเปียโนปรากฏอยู่ใช่ไหมคะ ในคีย์บอร์ดเปียโนตามเปียโนจริงๆแล้วนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 8 octave นะคะ แล้วแต่ขนาดของเปียโนด้วยนะคะ แต่ว่าเต็มที่เลยก็คือมีทั้งหมด 8 octave octave ก็คือช่วงเสียงนั่นเองนะคะ ตั้งแต่โดต่ำถึง โดสูง พอโดสูงก็จะไป octave ที่สูงขึ้นแล้ว หรือช่วงเสียงที่สูงขึ้นแล้วนะคะ เราจะเรียกว่า C1 C2 C3 นั่นเองนะคะ ถ้าดูจากภาพที่เป็นแป้นคีย์บอร์ดนะคะ ซ้ายมือจะเป็น C1 ก็คือ C octave 1 หรือโด octave 1 ซึ่งมีเสียงที่ต่ำที่สุดนะคะ แล้วก็ ช่วงเสียงที่สูงขึ้นมาจนครบรอบสเกลนะคะ ครบรอบบันไดเสียงไปจบโน้ตโดสูง อีกช่วงเสียงหนึ่งก็จะเรียกว่า C2 นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะจากซ้ายไปขวานะคะ เสียงจะสูงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง C4 หรือ middle C เราเรียกว่า C กลางหรือโน้ตโดกลางนั่นเองนะคะ โน้ตโดกลางเนี่ยจะเป็นจุดเชื่อมนะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายว่าโดกลางจะอยู่ในตำแหน่งไหนบนบรรทัด 5 เส้น แล้วก็บนกุญแจเสียงไหนได้บ้างนะคะ แล้วก็ลำดับที่สูงขึ้นก็จะเป็น C5 C6 C7 และ C8 ที่สูงที่สุดนะคะ เราก็จะนับตามรอบแบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของบรรทัด 5 เส้นนะคะ เราก็จะดูในภาพนะคะซ้ายมือนะคะบรรทัด 5 เส้นหรือว่า Music Staff นั่นเองนะคะ จะมีทั้งหมด 5 เส้นนับตั้งแต่เส้นที่ 1 เส้นด้านล่างเป็นเส้นที่ 1 นะคะ เมื่อมี 5 เส้นแล้วมันก็จะเกิดช่องว่างอยู่ 4 ช่องนะคะ นับจากด้านล่างเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเรียกลำดับ ในแต่ละเส้นบนบรรทัด 5 เส้นจะเริ่มตั้งแต่เส้นข้างล่างนับเป็นเส้นที่ 1 นะคะ แล้วก็ขวามือนะคะ ขวามือจะมีเส้นเล็กๆ หรือเราเรียกว่าเส้นน้อยนะคะ ที่เรียกว่า ledger line นะคะ ถ้าเราต้องการบันทึกโน้ตที่สูงเกินกว่าบรรทัด 5 เส้น เราก็จะขีดเส้นเล็กๆ เพิ่มขึ้นไปนะคะ หรือต้องการระดับเสียงที่ต่ำกว่า เกินที่จะบันทึกโน้ตในบรรทัด 5 เส้นนะคะ เราก็ขีดเส้นน้อยด้านล่าง สามารถบันทึกโน้ตที่เกินลงมาจากบรรทัด 5 เส้นได้นะคะ ลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งโน้ต C บนกุญแจเสียงนะคะ ตำแหน่งโน้ต C หรือตำแหน่งโน้ตโดบนกุญแจเสียง เรามาทำความรู้จักกับกุญแจเสียง 2 ประเภทก่อนนะคะ ที่เรานิยมใช้กันก็คือ treble clef หรือ G clef นะคะ เราเรียกว่ากุญแจซอนนะคะ หรือ bass clef หรือเราเรียกว่า F clef นะคะ ก็คือกุญแจฟานะคะ ลักษณะของบรรทัด 5 เส้นที่อยู่คู่กันนะคะ แล้วมีปีกกานะคะ เราจะเรียกว่า grand staff หรือเส้น grand staff นั่นเองนะคะ มักจะใช้คู่กัน เรามาเปรียบเทียบกันที่ middle C จำ middle C ได้ใช่ไหมคะ middle C ก็คือ C กลางหรือ C octave 4 C ช่วงเสียงที่ 4 นึกถึงแป้นเปียโนที่ผ่านมานะคะ เมื่อเวลาบันทึกโน้ตจะ เพิ่มจะขีดเส้นน้อยหรือ ledger line เพิ่มขึ้นมานะคะ เรามาดูด้านขวามือก่อน ถ้าเราต้องการบันทึกโน้ต C octave 4 หรือ C ช่วงเสียงที่ 4 บนกุญแจซอนหรือ treble clef นะคะ ก็จะต้องลากเส้นน้อยเพิ่ม ขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นนะคะ ที่อยู่ใต้ บรรทัด 5 เส้น แล้วบันทึกด้วยกุญแจซอนนะคะ ลักษณะนี้จะเป็นช่วงเสียงของ middle C ก็คือ C octave 4 บนคีย์เปียโนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะบันทึกโน้ต C middle 4 ซึ่งเป็นเสียงเดียวกันแต่บันทึกโน้ตบนกุญแจฟาหรือ bass clef นะคะ ก็จะต้องลากเส้นน้อยเพิ่มเหมือนกัน แต่จะต้องลากเส้นน้อยเพิ่มขึ้นมา 1 เส้นอยู่เหนือบรรทัด 5 เส้นที่ถูกบันทึกด้วยโน้ตกุญแจฟานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งกุญแจซอลและกุญแจฟาถ้าต้องการระดับเสียง middle C ที่อยู่ในช่วงเสียง C octave 4 หรือ C ช่วงเสียง 4 หรือโดกลางนะคะ ก็จะบันทึกไปตามนี้ขึ้นอยู่กับกุญแจเสียงที่กำหนดนั่นเองนะคะ แต่ถ้าอยู่บน grand staff กลับมาที่ซ้ายมือนะคะ ถ้าอยู่บนเส้น grand staff คู่กันนะคะ มันจะใช้ middle C ร่วมกันเห็นไหมคะ ลักษณะนี้นะคะ ต่อไปนะคะมาพูดถึงเรื่องของช่วงเสียงกันต่อนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงคำว่า octave octave หมายถึงช่วงเสียงใช่ไหมคะ ช่วงเสียงที่ว่านี้การนับช่วงเสียงว่าจะเป็น octave 1 octave 2 octave 3 หรือ octave 4 นะคะ โน้ตที่ถูกบันทึกเป็นระดับเสียงนะคะ อันนี้ยกตัวอย่าง บันไดเสียง C major นะคะ ที่บันทึกอยู่บนกุญแจซอลหรือ treble clef นะคะ เราเริ่มต้นด้วยโน้ต C กลาง โดกลาง หรือ C octave 4 เมื่อสักครู่นี้ว่า ถ้าเราต้องการบันทึกโน้ต C octave 4 บนกุญแจซอลนะคะ ให้ลากเส้นน้อยอยู่ใต้บรรทัด 5 เส้น 1 เส้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย C octave 4 ค่ะ เป็นเหมือนกับโน้ตแรกของบันไดเสียง C major และไล่ระดับเสียงสูงขึ้นไป นะคะ จาก C octave 4 นะคะ ไล่ระดับเสียงสูงขึ้นไปอีก1 step เราจะเรียกว่า D octave 4 E octave 4 เพราะฉะนั้นช่วงเสียงที่ปีกกาไว้ด้านล่างนะคะ ก็จะถือว่าเป็นระดับช่วงเสียงบันไดเสียง C major ที่ถูกบันทึกอยู่บนกุญแจซอลนะคะ ช่วงเสียงระหว่างทั้งสเกลนี้นะคะ ทั้งบันไดเสียงนี้เนี่ยจะเป็นบันไดเสียงที่อยู่ในช่วงเสียงหรือ octave 4 ทั้งหมดนะคะ พอเราไปดูที่โน้ต B octave 4 เห็นไหมคะ โน้ตสุดท้ายนะคะ เหนือขึ้นไปอีก1 step จะไปเริ่ม octave ใหม่ หรือช่วงเสียงใหม่ก็คือ C octave 5 ขึ้นไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆ ต่อไปถ้าเกิดว่าเราต้องการบันทึกโน้ตบันไดเสียง C major บนกุญแจเสียงฟาหรือ bass clef นะคะ ถ้าต้องการบันทึกโน้ต C octave 4 นะคะ ก็ต้องเพิ่มเส้นน้อยอยู่เหนือบรรทัด 5 เส้นที่ถูกบันทึกด้วยกุญแจฟานะคะ แล้วก็ ไล่ระดับเสียงขึ้นไปบนเส้นน้อยอย่างเดียวนะคะ ก็จะได้ระดับเสียงเดียวกันกับที่บันทึกโน้ตบนกุญแจซอลเมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่ถ้าต้องการบันทึกโน้ตที่มี octave เสียงต่ำลงหรือช่วงเสียงที่ต่ำลง 1 ช่วงเสียงนะคะ ถ้าจะให้อยู่บนบรรทัด 5 เส้นก็จะบันทึกอยู่ในช่องที่ 2 นะคะ เริ่มจากโน้ต C 3 นะคะ C octave 3 อยู่ในช่องที่ 2 ที่บันทึกด้วยโน้ตกุญแจฟา และไล่ระดับเสียงขึ้นไปเหมือนเดิมนะคะ C 3 D 3 E 3 F 3 G 3 A 3 และ B 3 เมื่อถึง B 3 แล้วนะคะ ต้องการโน้ตที่สูงขึ้นไปอีก เราก็จะไปเจอโน้ตที่อยู่ในระดับเสียงเดียวกัน หรือ octave เดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้ที่บันทึกอยู่บนกุญแจซอลก็จะเป็น C octave 4 แล้วก็จะไล่ step ขึ้นไปเรื่อยๆอีก แต่ถ้าต้องการบันทึกโน้ตที่มีช่วงเสียงเดียวกับโน้ตกุญแจซอลที่เป็น octave 4 ก็ใช้ลักษณะของการลากเส้นน้อยเพิ่มขึ้นมาเองนั่นเองนะคะ ช่วงสุดท้ายของเรื่องระดับเสียงนะคะ ก็คือตำแหน่งระดับเสียงของโน้ต middle C หรือ C octave C บนกุญแจเสียงต่างๆนะคะ ก่อนหน้านี้เราพูดถึง 2 กุญแจเสียงก็คือ treble clef ก็คือกุญแจซอลแล้วก็ bass clef นะคะ ก็คือกุญแจฟานะคะ จะมีอีกหนึ่งประเภทนะคะที่เป็น กุญแจ ที่เราไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ยังมีใช้ในปัจจุบันนะคะ เขาเรียกว่ากุญแจ C clef นะคะ กุญแจ C clef จริงๆแล้วมีมากกว่านี้นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างมาก็คือว่ายังคงมีการใช้อยู่นะคะในบางประเภทของเครื่องดนตรีนะคะ ที่จะต้องอ่านด้วย กุญแจ C clef นั่นเองนะคะ ก็คือ C alto clef แล้วก็ C tenor clef นะคะ สำหรับกุญแจ C clef นะคะ อยู่ในกลุ่มของกุญแจเสียงที่เคลื่อนที่ได้ จะสังเกตว่ามีลักษณะ เหมือนกันนะคะ ทั้ง C alto แล้วก็ C tenor แต่ว่าจะอยู่ในระดับเสียงบนบรรทัด 5 เส้นที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นกุญแจ C clef หรือกุญแจโดนะคะ สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ แต่กุญแจซอลและกุญแจฟาจะอยู่กับที่หรืออยู่ในกลุ่มของกุญแจเสียงที่เคลื่อนที่ไม่ได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะ ลองลากเส้นยาวๆให้ดูแล้วกันนะคะว่าถ้าต้องการ บันทึกหรือเล่นโน้ต C octave 4 นะคะ C octave 4 หรือ C กลาง middle C นั่นเองนะคะ ถ้าต้องการเล่นหรือบันทึกโน้ต C กลางบนกุญแจซอลนะคะ ก็จะอยู่ในเส้นน้อย อยู่บนเส้นน้อยเส้นที่ 1 ใต้บรรทัด 5 เส้น แต่ถ้าเป็น C alto clef ใช่ไหมคะ ก็จะ บันทึกโน้ตอยู่ในเส้นที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นโน้ตเสียงเดียวกันเลยนะคะกับ C middle C นะคะ หรือ C middle C อยู่บนกุญแจ C tenor clef ก็จะอยู่ในเส้นที่ 4 บนบรรทัด 5 เส้นนะคะ แล้วสุดท้ายถ้าต้องการระดับเสียงเดียวกันที่เป็น C middle C หรือ octave C ก็จะ ถ้าบันทึกโน้ตอยู่บน bass clef ก็ต้องลากเส้นน้อยอยู่เหนือ บรรทัด 5 เส้นนะคะ เพราะฉะนั้นตามภาพนะคะ มันคือโน้ตตัวเดียวกัน ระดับเสียงเดียวกันก็คือ C ช่วงเสียงที่ 4 หรือ C กลางนะคะ เพียงแค่ว่ากุญแจเสียงเหล่านี้ค่ะ จะเป็นตัวกำหนด นะคะ ช่วงระดับเสียงที่มีความสูงต่ำแตกต่างกันตามแต่ละประเภทและช่วงเสียงของแต่ละเครื่องดนตรีนะคะ ถ้าเครื่องดนตรีที่มีโทนเสียงต่ำลักษณะเสียงต่ำ ก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้กุญแจเสียงฟานะคะ เพื่อที่จะให้เราสามารถอ่านได้ง่าย มันก็ยังอยู่ในบรรทัด 5 เส้นได้นะคะ หรือเครื่องที่มีระดับเสียงสูงนะคะ ก็จะบันทึกบนกุญแจซอน มันก็จะยังอยู่ในบรรทัด 5 เส้นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตัวประเภทของกุญแจเสียงเหล่านี้ค่ะ จะเป็นตัวกำหนดนะคะ จะเป็นตัวกำหนดว่า เครื่องที่มีระดับเสียงต่างๆ สามารถอ่านโน้ตได้ง่ายบนบรรทัด 5 เส้นโดยที่ไม่ต้องไปอ่านเส้นน้อยเยอะๆ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราควรเลือกใช้ ประเภทของกุญแจเสียงให้เหมาะสมตามคุณลักษณะของเครื่องดนตรีนั้นๆด้วยนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าลักษณะการสังเกตนะคะว่าการอ่านกุญแจโด การหา middle C บนกุญแจโดนะคะง่ายนิดเดียวนะคะ เนื่องจากว่าประเภทของกุญแจโดหรือ C clef เนี่ย มันสามารถเคลื่อนที่ได้ เพราะฉะนั้นเราสังเกตตรงที่จุดที่แหลม จะเห็นจุด ที่เป็นตัวแหลมๆนะคะตามภาพนะคะ ถ้าจุดตรงที่เป็นมุมแหลมนะคะ อยู่ที่บริเวณช่องไหนหรือทาบเส้นไหน โน้ตที่อยู่บนเส้นนั้นหรือช่องนั้นจะเป็น middle C หรือ C octave 4 นั่นเองนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างของการอ่านโน้ตระดับเสียงนะคะ ตัวอย่างของการอ่านโน้ตระดับเสียงนะคะ ในขั้นแรกวิธีการอ่านโน้ตหรือการอ่านโน้ตฉับพลันหรือการ sight reading นะคะ แนะนำว่าเวลาที่เรากำลังร้องโน้ตตัวใดตัวหนึ่งอยู่นะคะ ให้ สอดสายตาไปโน้ตถัดไปล่วงหน้าไปด้วยนะคะ จะทำให้สามารถที่จะอ่านโน้ตได้ รวดเร็ว แล้วก็แม่นยำคล่องแคล่วมากขึ้นนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดนี้เดี๋ยวลองฝึกตัวอย่างการอ่านโน้ตกันนะคะ ในรอบแรกนะคะจะให้อ่านโน้ตในระบบ letter system ก่อนนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ระดับเสียงนะคะ letter system ก็คืออักษรภาษาอังกฤษนะคะ ยังไม่ต้องอ่านโน้ตโดยการที่ ร้องเป็นระดับเสียงนะคะ ฝึกอ่านตามจังหวะก่อนนะคะ แล้วก็ใน step ถัดไปนะคะ ค่อยเปลี่ยนมาเป็นการอ่านโน้ตในระบบโซฟา แล้วก็การร้องให้ตรงกับระดับเสียงจริงๆนะคะ แล้วก็ค่อยเร่งจังหวะให้เร็วขึ้นจนกว่าจะอ่านโน้ตคล่องนะคะ เราถึงจะเปลี่ยนไปแบบฝึกหัดถัดไปนะคะ